ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับทุกคน ก็ทริปนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมก็จะพาทุกคนมา ตกปลากระสูบน้ำไหลนะครับผมก็ทริปนี้ก็มาหมายแรกก็จะเป็น แม่น้ำป่าสักนะครับเป็นหมายมหาชนนะครับแต่ว่าส่วนตอนนี้ก็ ปริมาณน้ำค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมยังจะเดินมากไม่ได้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็มากับน้องโอ๊ตนะช่อง OP Fishing ตอนนี้ก็ เริ่มลุยกันแล้วนะฮะ ก็ผมก็ได้มาสำรวจหมายตอนเย็นครั้งหนึ่งนะก็มีปลากระสูบเล็กให้ได้เล่นนะครับแต่ไม่รู้ว่าเช้านี้จะเป็นยังไงนะฮะ ดูสภาพหมายก็ดูเงียบๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันจะเป็นยังไงจะได้ตัวหรือเปล่านะฮะ โอเคผมลุยกันเลยครับ ก็ตอนนี้จุดที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็นคลองมวกเหล็กนะน้ำก็จะไหลปะทะกับแม่น้ำป่าสักที่จุดนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ก็จะเป็นวังน้ำแต่ก็ จุดนี้น่าจะไม่ลึกมากนะแต่ข้างล่างนี้ก็ยังเดินไม่ได้นะปกติจะเดินได้ยาวนะคลองนี้นะฮะ ก็อุปกรณ์ที่เตรียมมาก็จะเป็นชุดเล็กๆนะครับผมตัวนี้นะผม Abu Garcia Max STX นะครับผมก็ สาย PE เป็น PE 0.6 นะครับ ส่วนคันก็จะเป็น Abu Garcia Morrum Area Marter นะครับ ก็ตอนนี้น้องโอ๊ตกับน้องแจ็คก็ลุยกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นๆตามชายหญ้า คลองมวกเหล็กสักหน่อยนะครับลองลุ้นดูนะครับ <laughs> แล้วก็ลุยไปข้างล่างนะฮะ น้ำคลองมวกเหล็กก็ไหลไม่เยอะนะครับผมไหลไม่แรงนะครับ แต่มันก็เป็นจุดเชื่อมกันระหว่าง คลองมวกเหล็กกับแม่น้ำป่าสักนะครับน่ามีตัวนะครับ อุ้ย <laughs> เหมือนเป็นพวกกระสูบจุดเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็อาศัยมาเล่นปลาเล็กนะปลาใหญ่หายากนะ ปลาใหญ่หาไม่เจอก็ ต้องลดอุปกรณ์ ลงมาหาปลานะครับผม โดนนะผม <laughs> อุ้ยปลากระสูบน้อย <laughs> วันนี้เรามาเล่นงานแบบนี้แหละ <laughs> นี่นะครับผม วันนี้เรามาเล่นงานแบบนี้จริงๆนะครับเป็นคลอง ตัวนี้เป็นปลาคลองมวกเหล็กนะครับนี่นะฮะจุดนี้นะเป็นกระสูบ ตัวเล็กๆนะครับนี่นะฮะ สำหรับอุปกรณ์ชุดเล็กก็ได้เล่นสนุกนะครับแบบนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวปล่อยไปเลยนะครับ ถือว่า <laughs> มีแต้มนะฮะนี่นะฮะโอ้โห2 นิ้วนะครับตัวนี้นี่นะครับโอเคปล่อยไปเลยนะ
หลังพาพี่เดินแบบเดินตะลุยแบบเดินเป็นกิโลเงี้ย
ไปเดินไปเรื่อยๆ
จะไปหมดไหมล่ะ
<laughs> ไปได้ ก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับผม ตอนนี้ก็มาเจอน้องเปานะครับน้องเปาก็พาเข้าหมายลับนะครับ ตะลุยคลองมวกเหล็กนะครับผมก็จุดแรกที่เป็นแม่น้ำป่าสักก็ ไม่เจอปลานะครับเจอปลาที่คลองมวกเหล็กแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ย้ายหมายมาอีกจุดหนึ่งนะครับผมนี่นะครับสภาพหมายลับของน้องเปานะครับเดิน ค่อนข้างที่จะยากนะฮะนี่นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป ลุ้นกันจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ เดินคลองไปเรื่อยๆนะครับทริปนี้ โอเคครับผม
ก็มีแหละ
นี่แต่ว่ามันก็ สาหร่ายทั้งนั้นเนาะ ตรงนู้นน่าลุ้น
เฮ้ยว่าวว่าวเห็นปะ
มันไล่หรือมัน
หรือปลาเนี่ย
เหยื่อ
ใหญ่
นะ
เต็มที่คือไซโลนะ
โอ้ ก็พูดไป เต็มที่ไซโลไม่ใหญ่
เต็มที่ไซโลไซโล แต่นะผมก็ไม่เคยเจออีกเลยใหญ่กว่านั้น ไปตกคลองนี่มา
เฮ้ยข้างหน้าตัว
อยู่ในแก่งอะไรเงี้ยวะ
แถวๆก้อนหินอะ
มันจะมีจ่าฝูงอยู่อะแต่ไม่รู้จ่าฝูงยาวป่ะนะ ตามน็อตตาม
ตามไหม หลอกกันปะเนี่ย
สองตัว สองตัวเลยสองตัวเลยเมื่อกี้นะ เฮ้ยตัวใหญ่กว่าไปไหนวะเช้าผมใหญ่กว่านี้
หลอกกันปะเนี่ย
หายรอบน่าจะดี
<laughs>
ตาเปิดไม่เอาเหยื่อ
มันกินจังหวะช้าหรือเร็วโอ๊ต
ล็อกว่าเอา เอาใจไม่ จับ ที่สุด
โดนแล้ว เคาะ
เอาเลยที่ล็อก
โอ้ยชนก้อนหิน
แรงอยู่
นี่นะครับผมอุปกรณ์ชุดเล็กๆนะครับผม ก็ตอนนี้ คลายเบรกออกให้หมดเราจะฟังเสียง
เนี่ยมันตามไปนู้นน่ะน็อต
กิ๊กเสียง
มันตามเพื่อนมาแล้วน่ะ
นี่นะผม หมายรับน้องเปา หมายเด็ด กระสูบ
ตรงนี้ไม่รู้
จุดนะครับผม ก็ตอนนี้ก็แผนก็ประมาณนี้นะครับเดินเล่น คลองมวกเหล็กนะครับผม ก็ แม่น้ำป่าสักเราก็หาตัวยากครับแล้วก็น้ำเยอะเดินไม่ได้นะครับก็มาเดินคลองมวกเหล็กแทนนะครับผม เนี่ยก็เป็นกระสูบจุดนะผมจะปล่อยไปเลยนะตัวนี้ โอเคครับ
ตอนเช้าเห็นตัวใหญ่กว่านี้มันหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
มันก็ไปเรื่อยละมั้ง <laughs> ไต่ครับนี่คือไต่เรานะครับ <laughs>
ตัวสับนี้นะ
มันเป็นไงละไต่เอ้ย ไต่ก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันบอกงั้น
ไต่เคยมาเมื่อ2 ปีที่แล้ว
<laughs> เอาลงนี่ไม่ใช่เหรอ
นี่
เออ
ตรงนี้ก็ได้
แน่
ตรงนี้ก็ได้ไปลงตรงตีตรงอ่าวตรงนู้นก็ได้
อุ้ยอันนี้มันสูงเลยป่ะ เห็นปะ
เนาะ
เออ
เหยื่อตีเลย
แต่ตัวไม่ใหญ่
มันจะกัดปะล่ะ
ไม่รู้ เพื่อนผมเคยเอา ปลากระตีเกี่ยวได้ปริมาณยังงงเลย
เดี๋ยวเด้อ เป็นฝูงเลย
อุ้ย
หนีเลย
แล้วนี้น่าจะหล่มป่ะ
ขี้ตม ขี้ตมตรงนี้ขี้ตม
ไปไต่นำ
ปนินโคตรเยอะเลยยิงเอาปืนมายิง
<laughs> ว้าวุ่นอีกแล้ว
เดี๋ยว จะคลิปตกปลาไปคลิปยิงปลาอะไร
<laughs> ไป
ถ้าน้ำเยอะกว่านี้มันจะสวยกว่านี้นะ
ถ้าน้ำเยอะมันก็สวยแหละ <laughs>
น้ำมันน้อย
เออสวย
ได้
น้ำน้อยไปหน่อย
จับจองพื้นที่เลย มันตรงสายงานเราที่มากเลย โอ้ยใต้นั้นโคตรเจ็บเลย
เราน่าจะไปยืนงูแล้วสาดไปเล่นได้หลายที่
เดี๋ยวอยู่ร่มๆกัน
แล้วตัวไซโลสองตัว มีตัวป่ะผมไม่รู้นะ
น่าจะมีแล้วแหละ
ไม่ได้มานานเหมือนกัน
นู่นน่ะ
โอ้ยเห็นตัวแล้ว
น่าเดินลงไปตรงนี้ว่ะ โดนนะครับผม น่าจะเป็นพวกปลากระสูบเล็กนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์เล็กๆนะครับผม กับงานน้ำไหลเดินคลองนะฮะ นี่นะครับ เป็นกระสูบจุดนะครับผม นี่นะครับ ก็ช่วงนี้ปลาใหญ่หายากแล้วก็ลดอุปกรณ์ตามลงมานะครับ ก็ได้เล่นสนุกนะครับผมนี่นะครับ นี่นะฮะกระสูบจุดคลองมวกเหล็กนะฮะ กับการเดินลุยน้ำนะครับน้ำใสๆเย็นๆอย่างนี้นะครับ สุดยอดนะโคตรฟินนะฮะ โอเคครับผมก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยเข้าไปนะครับแข็งแรงดีนะฮะ โอเคครับผม ก็ทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ <laughs> เดินลุยไปเรื่อยๆนะครับผม ก็วุ่นวายแต่เช้านะครับตอนแรกก็ว่าจะลุยแม่น้ำป่าสักก็ สุดท้ายก็เปลี่ยนแผนลุยคลองมวกเหล็กนะฮะ โอเคผมลุยกันต่อนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ย้ายหมายมาอีกหมายหนึ่งนะผมหมายนี้ก็เป็นอยู่ ใต้สะพานปากน้ำหนองกดนะผม ก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะหมายก็จะเป็นหมายคลองมวกเหล็กแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเคลุยกันต่อนะจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะฮะ วันนี้ก็ถือว่าวุ่นวายนะครับย้ายหลายหมายนะครับ ลุยกันสุดๆนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะ ลมค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ มาลองลุ้นจุดนี้ดูนะครับน้ำตื้นๆนะครับ จุดนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ที่อยู่หมู่บ้านปากน้ำนะครับผม ปลาเห็นตัววิ่งนะแต่เป็นกระสูบจุดไซส์ไม่ใหญ่นะ <laughs> อุ้ย โดน ตื้อเอาตัวจนได้นะครับ นี่นะเป็นปลากระสูบจุดนะไซส์เล็กๆนะครับ โหถือว่าเล็กมากเลยนะครับ นี่นะผมกับอุปกรณ์อุ้ย เดี๋ยวปล่อยถ่ายรูปแป๊บนึงนี่นะครับกับอุปกรณ์ เล็กๆแบบนี้ก็ ถือว่า ได้เล่นสนุกนะผมนี่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวรีบปล่อยนะครับ ปลาก็น่าจะเป็นไซส์นี้นะครับแต่ก็กัดยากเหมือนกันนะฮะ โอเคผมปล่อยไปเลยนะไป ปลายังแข็งแรงดีนะครับ โอ้เดี๋ยวลุยต่อสักหน่อยนะครับผม โอ้โห โดน นะครับผม <laughs> ทริปนี้นี่งงกับตัวเองมากเลยนะครับ นี่นะครับเป็นปลาไซส์เล็กๆนะครับกับอุปกรณ์เล็กๆแบบนี้นะครับผมทริปนี้ก็จะงงๆหน่อยนะครับผม ลงแม่น้ำเข้าคลองมวกเหล็กบ้างนะครับนี่นะครับ เป็นปลากระสูบจุดนะครับไซส์ไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ปลาใหญ่หายากนะครับต้อง หันมาเล่นอุปกรณ์เล็กๆนะครับผมอุปกรณ์เล็กๆหมายก็ยังหายากอีกนะฮะ ก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับทริปนี้ ยังไม่มีเป้าหมายอะไรนะฮะนี่นะผมปล่อยไปนะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่งงๆหน่อยนะครับผม เมื่อเช้านี้ก็ออกมา ลุยตกปลาที่แม่น้ำป่าสักนะตั้งใจที่จะมางัดปลากระสูบที่แม่น้ำป่าสักนะครับผมแต่ก็ ไม่เจอกระสูบที่แม่น้ำป่าสักนะครับผมน้ำค่อนข้างเยอะแล้วก็เดินลุยต่อไม่ได้นะครับผม ก็เปลี่ยนแผนเดินลุยคลองมวกเหล็กนะครับเล่นปลาเล็กกับอุปกรณ์เล็กๆแบบนี้นะครับผม ก็ถือว่าปลาก็เจอแต่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับผมแต่สิ่งที่ได้ก็คือบรรยากาศดีมากนะครับเดินเล่นน้ำเย็นๆนี้ อากาศร้อนๆนี่โคตรฟินนะครับผมน้ำเย็นๆนะฮะ นี่ครับแต่สภาพหมายแบบนี้นะครับผม ก็ ตอนนี้ก็เงียบๆนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ